Yo, let's go. I'm just telling you to fight.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE FOR YOU สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีล็อกหน้าจอสัมผัสขณะดูวิดีโอ ฟังเพลงและเล่นเกม แบบฟรีไม่มีโฆษณา อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แตะที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Touch Protector T O U C H เว้นวรรค P R O T E C T O R หลังจากนั้นก็กดค้นหา อ่า นะครับ แตะไปที่ไอคอนแอปเพื่อขยาย หลังจากนั้นทำการติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน ตอบโอเค อ่า มันจะเด้งมาที่ปรากฏด้านบนสุดนะครับ Touch Protector อนุญาตให้สิทธิ์ เราก็เปิดครับ อนุญาตให้สิทธิ์ การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะฮะ เมื่อขึ้นลักษณะหน้าจอแบบนี้เนาะ กดปุ่ม Home ออกไปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าจอหลักของมือถือของเรานะครับ ตอนนี้การใช้งานก็ใช้งานได้ปกติในระบบสัมผัสนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้นิ้วแตะที่แถบการแจ้งเตือนด้านบนและลูดลงมา มันจะมีคำว่า Touch here to lock screen นะแตะเข้าไป มันจะมีขอบอสีขาวบางๆตรงตรงขอบโทรศัพท์ของเรานะครับ นั่นหมายความว่าเนี่ยฮะทำอะไรไม่ได้นะครับ มันจะตรึงหน้าจอไว้หมดเลยนะครับ วิธียกเลิกการตรึงหน้าจอก็ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงก็ได้นะครับ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งปุ๊บ เราก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมในส่วนของหน้าจอของเรา หรือจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ บางครั้งมือเราอาจจะไปโดนในส่วนของหน้าจอนะครับ โดยที่ไม่ตั้งใจนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาจจะทำให้นะครับ เกมหยุดวิดีโอหยุดเพลงหยุดนะครับ หรือจะนะครับเป็นสัมผัสโดนให้มันเคลื่อนที่ไปที่ใดที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเสียอารมณ์นะครับ ในการดูหนังฟังเพลง หรือว่าอาจจะเป็นการเล่นเกมก็แล้วแต่นะครับนะฮะวิธีการป้องกันก็เหมือนเดิมครับนะฮะทำการตึงหน้าจอโดยการแตะไปที่แถบการแจ้งเตือนด้านบนและลูดลงมานะฮะแตะที่เดิมเลยครับ Touch here to lock screen นี่ครับ ในส่วนของวิดีโอเกมเอ้ยเกม หรือว่าเพลงนะครับ มันก็จะเล่นไปตามปกติ แม้กระทั่งมือเราไปโดนหน้าจอ ก็ยังเล่นตามปกตินะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลายกเลิกก็นะแตะไปที่ปุ่มเพิ่มเสียงหรือว่าปุ่มลดเสียงก็ได้นะครับ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งปึ๊บ นี่ครับ มันก็สามารถมาสัมผัสหน้าจอได้ตามปกติแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีล็อกหน้าจอสัมผัสขณะดูวิดีโอ ฟังเพลงและเล่นเกมแบบฟรีไม่มีโฆษณานั่นเอง ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ